เฮ้ยด้านล่างเป็นรูนะครับสามรูเนาะแล้วก็มีเทียนด้วยนะครับผม เหมือนนะครับเมื่อก่อนมีแผ่นอะไรนะครับมาบังไว้นะเก็บอัฐิเนาะใช่ไหมเก็บกระดูกนะครับผมแล้วก็จะมีป้ายชื่อบอกเนาะ ผมคิดว่านะครับน่าจะโดนทุบทำลายเขาอาจจะคิดว่าด้านในนะครับ เก็บของมีค่าไว้อะไรหรือเปล่านะโอ้นี่ครับผมถึงแล้วนะ จุดนี้นะครับมีรูปปั้นพระฤาษีอยู่ด้วยนะครับ โอ้โห ดูถ้ำซะก่อนนะครับผมเป็นถ้ำที่แบบรกร้างมากๆเลยนะ ตัวนี้เหมือนเมื่อก่อนน่าจะเป็นแท่นโอ้ย แมงอะไรครับ นี่ครับรูปปั้นฤาษีนะครับ แล้วก็มีโอ้ เหมือนเป็นที่คนมานอนตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีนะครับเป็น ผ้าจีวรพระนะครับผมแล้วก็มีเสื้อผ้านะครับเห็นไหมด้านในนะครับ สวัสดีครับผมอั๋นคนหลงป่าครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับผมไปตามหานะครับผมถ้ำนะครับซึ่งเป็นถ้ำร้างนะครับผมในถ้ำนั้นจะมีนะครับ อ่าเป็นรูปปั้นฤาษีนะครับผมก็ผมได้พิกัดนี้มาจากนะครับ บ่าวยอด Channel นะครับผมนะก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม นะตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอภูพานจังหวัดสกลนครนะครับผมคือป่าในบริเวณนี้นะครับแตกต่างจากที่ผมเดินมานะครับผมก็คือโซนเนี่ยไม่มีก้อนหินเลยครับเป็นป่าที่แบบ เหมือนจะโล่งก็ไม่โล่งนะครับผมมันเป็นมันมันมีแบบหญ้าเพกเนาะนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เนี่ยผมก็ลักษณะนะครับป่าโซนนี้เนาะ นะครับเหมือนจะโล่งนะครับผมเพราะว่า แต่ด้านล่างก็คือมีหญ้าเพกเนาะนะครับ ไม่มีก้อนหินเลยครับ ที่จริงมันจะค่อยๆชันลงชันลงนะครับผมคือผมเดินตามหาก้อนหินสวยๆนะว่าจะเปิดคลิป ตรงก้อนหินนะผม ไม่มีก้อนหินสักก้อนเลยผมเดินมาจะถึงหน้าผาแล้วนะครับผม <laughs> นะตอนนี้นะครับคือภูเขาลูกนี้แปลกมากเลยนะ <laughs> นะครับเหมือนจะไม่สูงเนาะนะครับค่อยๆสโลปลงเรื่อยๆนะครับเนี่ยพอมาถึงฝั่งนี้นะครับจะน่าจะเป็นหน้าผานะผมว่า เดี๋ยวผมตัวนี้เป็นหน้าผาลงไปนะครับ โซนนี้อันนี้น่าจะเป็นนะครับเป็นลำธารเล็กๆเนาะแต่ไม่มีน้ำเลยครับ นี่ครับ <laughs> เป็นหน้าผาลงไปนะครับ โอ้รกมากนะครับโซนนี้ อันนี้ก็จะลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมหาทางลงดีๆก่อนนะ <laughs> อันนี้ค่อนข้างที่จะลื่นนะครับเพราะว่าอ่าเป็นก้อนหิน แล้วมันมีตะไคร่น้ำมีมอสเนาะขึ้นนะครับ นี่ลื่นมากนะครับผม จิ้วลงไปเลยนะ นี่ครับเดี๋ยวผมเดินลงตรงทางน้ำดีกว่านะครับ นี่ โอ้โห โอ้โห โซนนี้ไม่มีน้ำเลยเนาะ ไม่มีน้ำตกเลยนะครับโซนนี้ นี่ครับโอ้ นี่ครับผมค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับเฮ้ยผมน่าจะยืนอยู่ด้านบนของถ้ำแน่นอนนะครับผมเห็นเศษ พวกเศษจานเศษข้าวของนะครับแล้วก็ ตรงนั้นเป็นเหมือนทางเดินนะครับผม โอ้ น่าจะมาถึงแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องหาทางลงก่อนนะว่าลงทางไหนนะครับ โอ้โห เหมาะเลยนะครับ นี่ครับโอ้ตรงนี้น่าจะเป็นทางลงนะครับ โอ้โอ้เป็นหลืบหินนะครับผม มีเครือไม้เหมือนประตูเลยนะครับ ไปนะครับผมเราไปยังอีกมิติหนึ่งกันนะครับ นี่ โอ้โห โซนนี้นะครับก็เริ่มเห็นก้อนหินสวยๆแล้วนะครับ นี่นะครับผม โอ้ โอ้ทางเดินเป็นชั้นเป็นชั้นลงไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ลื่นนะครับตรงนี้ โอ้ย ก็นะครับเริ่มสวยขึ้นสวยขึ้นแล้วนะครับตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนทางลงนะครับ เหมือนได้ยินเสียงน้ำตกเลยนะข้างล่างโอ้ ตรงนี้มีบันไดเหล็กด้วยนะ นี่ครับ บันไดเหล็กเหมือนใหม่ๆเลยนะครับ นี่ เหมือนยังใหม่ๆเลยนะ เดี๋ยวผมลงมาฝั่งนี้ก่อนนะครับ นี่ ฝั่งนี้ก็สวยงามครับผม ตรงนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นถ้ำแน่นอนนะครับเพราะผมเห็นนะครับตรงนี้มีการเทปูนนะผมอย่างดีเลยนะครับเห็นไหม โอ้จริงๆด้วยนะครับผมจุดนี้นะครับ เอ่อเป็นเหมือนนะครับเพิงถ้ำนะครับ ก็ขนาดประมาณสองเมตรคูณสามเมตรนะครับผมนี่เห็นไหม นะครับก็ปากทางถ้ำจะโค้งแบบนี้เลยนะครับผมโอ้ ด้านในมีหมอนสองใบนะครับผมแล้วก็ผมเห็นพานนะครับตรงนี้จะเป็นพานเงินนะครับตรงนั้นเป็นพานทองนะครับผม นี่หน้าถ้ำนะครับก็จะมีน้ำนะครับ หยดลงนะครับผม โอ้โห อันนี้เป็นรากไม้นะครับผมที่มาจากด้านบนนะครับน่าจะเป็นรากของต้นไทรนะครับ เฮ้ย จุดนี้ที่ผมเจอนะครับผมโอ้อันนี้เป็นผนังถ้ำนะครับเป็นเหมือนหลุมเป็นกลมมากเลยนะ อืมผมว่าน่าจะเกิดขึ้นเองทางธรรมชาตินะครับแต่พระท่านน่าจะเอาปูนนะครับมาโอบไว้นะเพื่อไม่ให้นะครับผม คล้ายๆหินหลุดออกนะครับผมว่านะครับเห็นไหมครับ นี่ ตรงนี้นะครับเป็นเนื้อปูนนะครับที่เขามาโอบไว้นะครับผม แล้วก็นะครับผมจุดนี้นะครับจะมีน้ำหยดลงนะครับผม ตรงพื้นนะครับ เฮ้ยด้านล่างเป็นรูนะครับสามรูเนาะแล้วก็มีเทียนด้วยนะครับผม นี่ครับ เป็นรูนะครับผมว่านะ น่าจะมีคนทุบทำลายนะครับ หาของแบบ หาของดีแน่นอนนะครับผมสังเกตนี่ผมสังเกตจากจุดนี้นะครับ เห็นไหมลักษณะนะครับผมตรงนี้จะเป็นเหลี่ยมเห็นไหมครับเป็นเหลี่ยมนะครับผมแล้วก็ นี่เป็นเหลี่ยมขึ้นไปเห็นไหมครับเป็นเหลี่ยมนะเหมือนเขาเอา เหมือนนะครับเมื่อก่อนมีแผ่นอะไรนะครับมาบังไว้นะผมว่านะครับผม คล้ายๆกับอ่าในผนัง อ่าจะว่ายังไง คล้ายๆกับนะครับผมในผนังกำแพงวัดนะครับที่เขาใช้นะครับ เก็บอัฐิเนาะใช่ไหมเก็บกระดูกนะครับผมแล้วก็จะมีป้ายชื่อบอกเนาะ นี่ครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับใครคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผม แล้วผมว่านะน่าจะต้องมีคนมาทุบทำลายดูนะครับว่าข้างในมีแบบของดีมีของมีค่าไหมแน่นอนนะครับ นี่ครับ หรือไม่ก็เขาอาจจะย้ายออกไปเนาะนะครับผม อาจจะย้ายไปที่อื่นนะครับ โอ้ นี่ นะครับผม ก็ด้านข้างนะครับ ก็เป็นหลุมนะครับ โอ้โห เฮ้ย ตรงนี้นะครับผม อ่า เหมือนกับเป็นป้ายชัดเจนมากเลยนะครับ เป็นป้ายคล้ายๆป้าย อ่า บอกวันเกิดวันตายอะครับ นี่ แล้วก็แบบบอกชื่อนะครับผม ก็ ผมคิดว่านะครับ น่าจะโดนทุบทำลาย เขาอาจจะคิดว่าด้านในนะครับ เก็บของมีค่าไว้อะไรหรือเปล่านะ เขาถึงทุบทำลายแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจ อ่ะ ควันที่เห็นนี่ก็คือควันธูปผมนะครับ ไอ้ควัน อ่า ยากันยุงผมนะครับผม นี่ครับ ก็ผนังด้านบนนะครับ โอ้ คือมันอัศจรรย์มากนะครับผม อันนี้นะครับ เป็นหลุมนะครับผม เข้าไปเลยนะ เห็นไหม เป็นเว้านะครับ แหว่งเข้าไปเลย อันนี้คือผนังด้านบนนะครับ เออ มันเกิดขึ้นได้ยังไงเนาะ นี่นะครับผม กลมมากนะบางหลุมนะครับผม นี่เห็นไหม โอ้โห นี่ครับ กลมจริงๆ กลมแบบ อื้อหือ เป็นวงกลมได้เลยนะครับ นี่ บางที่ก็ขรุขระ บางที่ก็กลมนะครับผม ตรงนี้เหมือนหลุดแตกออกไปนะครับ เนื้อด้านในเป็นสีส้ม โอ้โห ส้มแบบส้มเลยนะครับ ส้มแป๊ดเลยนะ เนี่ยครับผม ก็บรรยากาศภายในถ้ำจุดนี้นะครับผม รู้สึกว่า หลอนๆยังไงไม่รู้เนาะนะครับ อื้อหือ ผมว่าน่าจะเป็นกุฏิพระเก่านะครับผม คิดว่านะ ใครคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ โอ้โห อย่างหลอนนะครับ โอ้ สังเกตนะครับผม ช่องด้านล่างนี่ คือผมว่าน่าจะมีคนทุบคนอะไรแน่นอนเนาะ ทุบแบบ ถ้าตรงไหนมีช่องมันก็จะแตกออกนะครับผม ผมว่าถ้าให้แตกเองน่าจะยากนะ นี่ครับ นะครับผมก็เดี๋ยวไปชมถ้ำนะครับ ด้านล่างกันต่อนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ปากทางเข้าถ้ำด้านหน้านะครับ เห็นไหม ตรงนี้จะเป็นนะครับ อ่า หน้าผาลงไปอีกนิดนึงนะครับผม ด้านหน้าก็จะมีต้นหมากกระบกใหญ่นะครับ นะครับ ผมต้องเดินไปฝั่งนู้นนะครับผม ถ้ำใหญ่นั้นอยู่ฝั่งนู้นครับ โอเคครับ ไปนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับผม สวยงามธรรมชาติร่มรื่นมากนะครับ จุดนี้เนาะ คือพอมาดูด้านหน้าถ้ำนะผม ผมว่าเป็นถ้ำที่สวยงามมากเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ คือมันจะเป็นแบบอ่าเป็นถ้ำในชั้นกลางหน้าผานะครับเห็นไหมอันนี้อันนี้เป็นหน้าผาชันลงมาเนาะแล้วก็จะมีรูถ้ำตรงนี้นะครับ โอ้สุดยอดครับผมสวยงามมากๆเลยนะ น้ำก็หยดนะครับผม นี่ ไปนะครับเดี๋ยวเราเดินทางไปเรื่อยๆนะครับ คือหน้าผาฝั่งนี้นะครับ ก็เป็นมีน้ำแบบไหล หยดลงมาตลอดนะครับทำให้มีมอสขึ้นนะครับเป็นผนังที่เขียวสวยงามไปอีกแบบนะครับ โอ้โห ตรงนี้นะครับผมคิดว่าถ้าเกิดนะครับฝนตกน้ำแบบแรงๆนี่คือตรงนี้น่าจะสวยนะครับ เห็นไหม นี่ตรงนี้คือน้ำไหลลงมากลางหน้าผานะครับไม่ได้ไหลจากด้านบนนะเห็นไหมไหลประมาณตรงนี้นะครับตรงรอยแยกนี่ครับ แล้วก็ไหลลงมาเหมือนท่อน้ำประปาแตกเลยนะครับ โอ้โห ต้นไม้แต่ละต้นนะผมที่ เกิดอยู่บนหน้าผานะครับหินก้อนนี้นะ เหมือนจะหล่นลงมาเลยนะครับ แต่ก็ไม่หล่นนะ โอ้ก้อนใหญ่มากเลยนะครับผม เห็นไหม น้ำเย็นมากๆเลยนะครับ โซนนี้สวยงามมากๆนะครับ มีน้ำไหลลง ตลอดเลยนะตรงหน้าผานะครับ โอ้โห เนี่ยผม น้ำไหลแรงเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าไหลเบาๆนะครับเนี่ย ชุ่มชื้นมากนะครับผม ด้านหน้าของผมนะครับเฮ้ย น่าจะถึงแล้วนะครับผมทำโอ้โห คือเข้ามาจุดนี้นะครับขนลุกมากๆเลยนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นปากทางเข้าถ้ำฤาษีนะครับ โอ้โห ดูรากไม้นะแบบ ย้อยลงมาใน ปากทางเข้าถ้ำก็คือโอ้โหหลอนๆสักหน่อยนะครับ โอ้นี่ครับผมถึงแล้วนะ จุดนี้นะครับมีรูปปั้นพระฤาษีอยู่ด้วยนะครับ โอ้โห ดูถ้ำซะก่อนนะครับผมเป็นถ้ำที่แบบรกร้างมากๆเลยนะ โอ้โห ขนลุกเลยนะครับผม เดินมาถึงนี่ก็ครึ้มฝนเลยนะ นี่ครับ โอ้ เนี่ยผมเป็นรูปปั้นพระฤาษีนะผม เนี่ยผมโอ้โห ครับ อันนี้เป็นนะครับเพิงถ้ำเข้ามานะครับผม ก็ ลักษณะนะครับเขาเอาแบบ หินนะครับมา กั้นเป็นห้องไว้นะครับผมตรงนี้เหมือนเป็นห้องห้องหนึ่งนะครับผมแล้วก็ จะก่อปูนนะครับทำรูปปั้นพระฤาษีอยู่จุดนี้นะครับผม แล้วก็จะมีถังรองน้ำไว้นะครับ นี่ครับ โอ้อันนี้คือจุดที่น้ำหยดลงมานะครับ เดี๋ยวผมเปิดแฟลชให้ก่อนนะครับผม นี่ไหม น้ำหยดลงมาจุดนี้นะครับผมเขาตอกตะปูไว้ ครับ ตรงนี้เป็นหลังของ พระฤาษีนะครับ อ่าโอ้อันนี้อันนี้เขาไม่ได้ก่อนะครับอันนี้น่าจะเป็น หินนะครับ เป็นหินเป็นดินนะครับผม ว่ามีเขียดด้วยนะ อันนี้มีถังน้ำนะครับผม โอ้ก็ ตรงนี้เป็นซอกเป็นหลืบนะผมไม่กล้าส่องเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ากลัว มีสัตว์มีพิษเนาะนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรอบๆนะครับ โอ้ถ้าเกิดนะครับตรงนี้มี น้ำหยดลงมาจะเป็นอย่างนี้เลยนะ ครับเป็นรูปเหมือนหินนะครับสีส้มนอยย้อยลงมานะครับ อุ้ย ตรงนี้มีรังแตนร้างนะครับผม โอ้โหถ้าเวลานี้ก็คือ งานเข้าเลยนะครับ ฝั่งด้านนี้นะโอ้โหดูรากไม้นะครับ มันช่างแบบน่ากลัววุ่นวายยุ่งเหยิงยังไงไม่รู้เนาะ นี่ครับผม อืม จุดนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่จุดที่พระท่านอยู่นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันค่อนข้างที่จะชื้นนะครับ จุดนี้นะเห็นไหม แล้วก็ตรงนี้เป็นเป็นแท่นพระฤาษีเนาะนะครับ พระท่านน่าจะอยู่ถ้ำเมื่อกี้นะครับผมว่านะ นี่ครับ ก็ถ้ำไม่สูงนะครับ ประมาณสองเมตรครับผม แต่ความยาวน่าจะประมาณสิบเมตรนะครับ กว้างก็ประมาณสามเมตรสี่เมตรนะครับผม แล้วก็มีน้ำหยดตลอดเลยนะ ครับ มองออกมาจากนอกในถ้ำนะครับ คิดว่าเหมือนฝนตกเลยเนาะ โอ้โห ก็ดูรากไม้นะครับผม นี่ครับ ผมเห็นทางเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินขึ้นไปสำรวจเรื่อยๆนะครับ ว่ายังมีถ้ำอีกไหมนะครับ จุดนี้ผมคิดว่าน่าจะเคยมีพระนะครับ มาจำพรรษาอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ท่านไม่อยู่แล้วนะครับ จึงปล่อยให้รกร้างไปนะ ครับ ดูทางที่ผมมานะครับผม โอ้โห แตกต่างจากด้านบนนะครับผม ตรงที่ผมเปิดคลิปแตกต่างกันมากเลยนะ ก็เดี๋ยวผมจะพาเดินสำรวจรอบๆนะครับ ผมเห็นฝั่งนี้นะครับ เหมือน คล้ายๆเป็นทางเดินไปอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินไปให้ชมนะครับว่า จะมีถ้ำซ่อนอยู่อีกไหม หรือว่าจะมีกุฏิพระร้างอีกไหมนะครับ โอ้โห ต้นเฟิร์นนะครับผมก็ สวยงามนะครับ ครับ ตรงนี้เป็นทางเดินไปเรื่อยๆนะครับผม <coughs> โอ้ ตรงนี้มีถ้ำอีกที่หนึ่งนะครับ โอ้โห เดี๋ยวดู ต้นไม้ต้นนี้ซะก่อนนะครับ คือ โอ้โห เกาะอยู่บนหน้าผาเลยนะ นี่ครับ ตัวนี้คือเกาะในหน้าผาเลยนะ แล้วก็มีรากนะครับ ย้อยลงมานะครับ โอ้โห ตรงนี้น่าจะเป็นถ้ำอีกจุดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ โอ้โห เนี่ยผม ตรงนี้ก็เป็นเหมือนเป็นเพิงถ้ำนะครับ แล้วก็จะมี อ่า เป็นพวกถังน้ำเนาะ มีถ้วยมีจานนะครับ มีช้อนอยู่ด้วยนะ นี่ครับ แล้วก็มีผ้าใบนะครับผม ตรงนี้นะครับ เอ่อ ไม่รู้ว่าจุดอะไรนะครับ ตรงนี้เหมือนเมื่อก่อนน่าจะเป็นแท่น โอ้ย แมงอะไรครับ โอ้ นะ นี่คือไม่รู้แมงอะไรครับ บินออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับ คือตรงนี้ผมคิดว่านะครับ เมื่อก่อนเป็นแท่นพระหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาเอาน้ำนะครับ มาตั้งไว้เต็มเลย ไม่แน่ใจว่าว่าน้ำเนี่ยเขาเอามาทำอะไรนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ คือ แบบเอาน้ำมาไว้แล้วแบบเนี่ยครับ เปิดฝานะครับผม แล้วก็ ตั้งไว้เหมือนแบบเป็นขยะเลยนะครับ เขาเอามาถวายอะไรหรือเปล่าเนาะ นี่ครับ นะครับเขาก็ทำแปลกๆนะครับ ตรงนี้ถุงสังเกตดูถุงนะครับผม คือ ถุงทำไมแบบโดนฉีกขาดนะครับ แบบนี้นะ เหมือนมีใครมาเล่นนะครับ เห็นไหม เหมือนเหมือนมีใครมานั่งแบบดึงให้มันยืดเล่นนะครับผม โอ้แต่ผมแปลกนะครับเนี่ยครับ คือไม่รู้เขามีไว้ทำไมเนาะ นะครับผม ตั้งน้ำไว้บูชาอะไรหรือเปล่านะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ โอ้ ตรงนี้ เดี๋ยวนะครับ มีรูปปั้นนะครับ ฤาษีด้านในนะ นี่ครับ แล้วก็มีถังน้ำนะครับผม โห เดี๋ยวนะ ข้างในนะครับผมมี นี่ครับ รูปปั้นฤาษีนะครับ แล้วก็มีโอ้ เหมือนเป็นที่คนมานอนตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีนะครับ เป็น ผ้าจีวรพระนะครับผม แล้วก็มีเสื้อผ้านะครับ เห็นไหมด้านในนะครับ มีเสื้อผ้า มีกางเกงเนี่ย เหมือนคนมานอนตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นรูปปั้นฤาษีนะ แต่เสื้อผ้าอะไรของนี่คือเต็มหมดเลยนะครับผม เฮ้ย เหมือนมีคนมานอนอยู่จุดนี้นะผมว่านะครับ หรือมองไปมองมามันคล้ายๆแบบที่หมานอนหรือเปล่า เพราะมันเล็กๆเองนะครับนี่ เล็กมากนะครับ เห็นไหม นี่ครับผม นี่ โอ้ยแปลกๆนะครับ ผมออกมาก่อนนะครับ ก็สรุปแล้วนะครับผมไม่แน่ใจผมคิดอยู่สองแบบนะครับผมคือจุดนี้นะครับอาจจะเป็นจุดที่หมาเข้าไปนอนนะครับ พอสังเกตจากถุงนี้เหมือนแบบหมาเขาเอามากัดเล่นจิกเล่นนะครับแต่นะครับถ้าหมามานอนจริงๆนะครับของตรงเนี้ยผมว่าต้องกระจัดกระจายกว่านี้นะครับ นะผมคิดว่าเหมือนมีคนมา มาอยู่นะครับผม แล้วก็มานั่งแบบฉีกดีเล่นนะครับแล้วก็มาตั้งของตั้งอะไรอย่างนี้นะ คิดเหมือนกันไหมครับคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับผม โอ้โห ด้านข้างนะครับจะเป็นน้ำแบบเป็นน้ำตกลงมาเลยนะครับผม นี่ โอ้แมงแมงนี้เยอะมากนะครับ ไม่รู้แมงอะไรตัวเล็กนะครับผม ครับน้ำจะไหลลงมาใต้หินเลยนะครับ เห็นไหม ตรงนี้จะเป็นน้ำคำนะครับผมก็ อาจจะออกเป็นขี้สนิมนะครับ แต่น้ำไหลแรงมากๆเลยนะ นี่ครับผมบริเวณนี้นะครับ ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับผมที่ ค่อนข้างที่จะนะครับ ลึกลับนะครับ อันนี้ผมเห็นเหมือนมีเขียนไว้นะครับผม ตรงนี้นะครับ บ้านอะไร ไม่แน่ใจนะครับผม ตรงนี้เนาะผมคิดว่าเมื่อก่อนนะครับจะมีสังกะสีโผล่ออกมากันน้ำไม่ให้หยดลงไปนะครับ นะครับ ก็ถือว่าลึกลับซับซ้อนนะครับ ก็โอเคนะครับผมคือ จุดนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมคือจุดนี้จะมีอยู่สามถ้ำนะครับจากที่ผมเดินมานะครับถ้ำแรกเนาะจะเป็นถ้ำกลางหน้าผาเล็กๆนะครับผมและถ้ำที่สองก็จะเป็นถ้ำของพระฤาษีนะครับส่วนถ้ำที่สามนะที่ผมเจอนะครับจะเป็นถ้ำแบบนี้นะครับจุดนี้เมื่อก่อนนะครับน่าจะเป็นที่แบบอ่าพระท่านเอาพระมาตั้งไว้ตรงนั้นผมเห็นเหมือนเป็นแท่นของพระนะครับผมแล้วนะครับความแปลกนะครับผมคือผมไม่รู้จริงๆนะว่าจุดนี้ตอนนี้นะครับมันเกิดอะไรขึ้นใครรู้คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับลักษณะเนาะมันจะมีขยะนะครับมีขวดน้ำเนาะที่ที่ผมถ่ายให้ดูนะครับตั้งเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีขยะมีถุงนะครับผมส่วนด้านในนะครับก็จะมีรูปปั้นพระฤาษีนะครับแล้วก็จะมีแบบเหมือนเขาสะสมเสื้อผ้านะครับผมเหมือน เก็บผ้าเก็บอะไรมาได้ก็เอามาสะสมไว้ตรงนั้นนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคนหลงป่าด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ